คำอธิษฐานประจำวัน สรรเสริญสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด พระเจ้าผู้ทรงรักคนบาป แต่พระองค์ทรงเกลียดชังความบาป พระองค์ทรงเมตตาและทรงให้โอกาสกับคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ และหันใจของทั้งหลายมาแสวงหาการช่วยกู้ที่มาจากพระองค์ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์หลายขอบคุณพระองค์ที่ทรงกล่าวและทรงตักเตือนผ่านพระคำของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเมตตาห่วงใยต่อประชากรของพระองค์ และเพื่อให้ทุกๆคนที่เชื่อวางใจในพระองค์นั้นไม่พลาดไปจากน้ำพระทัยของพระองค์ พระองค์จึงทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ลงมาสถิตอยู่ด้วยตามพระสัญญาของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์หลายขอสารภาพถึงความผิดบาปที่ได้ล่วงละเมิด เหตุเพราะใจดื้อดึงดื้อรั้นไม่เชื่อฟังพระดำรัสของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาวางรากฐานฝ่ายจิตวิญญาณใหม่ให้กับธรรมิกชนทุกๆคนที่กลับใจ เพื่อที่จะได้ดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์ด้วยความเชื่อโดยปราศจากความกลัวหรือความวิตกกังวลในสิ่งใดๆ และขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเหลือที่จะให้คริสเตียนทุกๆคนสามารถยับยั้งชั่งใจ ไม่หลงเจิ่นไปกับกลอุบายของมารซาตานด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์หล่อหลอมจิตใจของข้าพงหลายเข้ากับพระคำของพระองค์ เพื่อจะได้คิดเหมือนพระองค์ทรงคิด และเพื่อจะได้พูดเหมือนที่พระองค์ทรงตรัส โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดอวยพระพรและทรงโปรดจัดเตรียมในสิ่งที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตในวันนี้ เพื่อที่ข้าพระองค์หลายจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเปล่า ข้าแต่พระเจ้า กิจการใดๆที่ไม่ได้มาจากพระองค์ก็ขอให้มีอันต้องล้มเลิกไปให้หมดสิ้น เพื่อที่ข้าพระองค์หลายจะได้หันใจไปทุ่มเทและตั้งใจในกิจการงานพันธกิจต่างๆ ซึ่งพระองค์ทรงมีพระประสงค์ให้กระทำพระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์หลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน